อาจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดผัดบักเขือเด้อจ้ะ ใส่หมูลงไปเด้อพี่น้อง เติมน้ำ ตามด้วยผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ค่ะเนาะ รสดีจักหน่อย น้ำตาลเด้อจ้า ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่ให้เพิ่มรสชาติ มันสิมีหวานๆ จักหน่อย ใส่มะเขือเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลย ที่เฮาหั่นไว้ อุ้ย มาเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บแฮง เบิ่งน้ำค่ะ เบิ่งน้ำ ใบมะกรูดจ้า ใส่ใบมะกรูดเด้อพี่น้อง ใบกะเพราจ้า ผักอีตู่ไทยพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นผักอีตู่ไทย